สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะวันนี้เราก็จะมาชมรำนะคะ
เอามัดได้ขาไอ้โต๊ะไว้หนนะ
ชุดที่สองกันนะคะ
เอ๊ะอันนี้มัน
มันมันมันจะล้มไหมป้ายอ่ะ เราเชือกฟางมามัดได้ไหม
รูปนี้เจ้าไปรักไทยได้อย่างน้อย อยู่ใน
อันนี้ถ่ายเมื่อสามปีที่แล้ว ครับสามปีที่แล้วยังคงอยู่ ถ่ายครั้งเดียว แมน
ยืนบังกล้องก็เจ้าได้ก็เจ้าให้เนี่ย
โทษโทษครับ
ยืนบังกล้องก็เจ้าเนี่ย
ไม่เป็นไรลุง
ครับ ว่าไงครับเขาเขามอบสติ๊กเกอร์ให้พี่เหรอ ว่าไงครับ โอนให้ห้าพัน คุณ คุณนก
แบ่งให้น้องนิดนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณอาทรคุณสายใจนะคะ
โอ้พี่
ขอบคุณนะคะ
โอ้
ขอบคุณคุณแม่ราตรีนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เรียนไม่ได้เอ่ยนามนะคะ คุณคำนวณนะคะ
อ่ะไทยบ้านนอกเข้าแถวเด้อเตรียม เตรียมนะไทยบ้านนอกน่ะไม่เป็นไรไทยบ้านนอกไม่มีลม ไม่ล้มหรอก
ค่ะ ฝั่งนี้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้รำ ยังไม่ได้รำดูคุณลุงไปก่อนนะคะ
ใครที่รู้รู้ตัวว่าทำลำสวยที่สุดก็มาลำอยู่หน้ากล้อง
ยังไม่ได้รำดูคุณลุงไปก่อน เพราะ เอฟซี อยากดูคุณลุง
นะใครขี้เหร่ก็พยายามซุกอยู่ข้างในแทรกอยู่ข้างใน
อาจารย์มาทันไหมเนี่ยอาจารย์
เออ ใครรู้ใครรู้ตัวว่ายิ้มสวยก็ฉีกยิ้มเยอะๆนะ ใครยิ้มเยอะปู่ก็จะให้ โชคเยอะ
มีมีวิธีไหมครับที่จะยิ้มสวย
ก็ ยิ้มออกมาจากใจครับ
ครับ
นะยิ้มออกมาจากใจมาจากความรู้สึก
เอ่อ เขาบอกว่าลำไปแล้วก็พูดไปฉี่
อ่า
นะครับจะปากจะไม่หกนะครับ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่เป๊ปซี่นะไม่โค้กนะ อ่า
ไร
ทำไมที่ไทยบ้านนอกยังหาที่ยืนไม่ได้วะ
อ้าวเพลงมาได้นะครับ
อาชิตฝากกล้องด้วยนะ
ไม่มีที่ยืนบ่ไทยบ้านนอกนะ
ยายสมอนอยู่นิ่งๆเป็นไหมเนี่ย
อ่า ฮะ
ขอเพลง
เจ้าอย่าเดินไปเดินมาเนี่ยครับกล้องเขามีอยู่ เออเจ้าอย่าเดินไปเดินมาเนี่ย
ชิด เพราะเจ้าเอากล้องไปถ่าย
ฮะ ใครเอากล้องไปถ่าย
เจ้า
ผมอะ
วงยัง
ไปถ่ายยัง
เอาไม่รู้ ก็พี่เสือบอก
อ๋อให้ผมไปถ่ายเหรอ
ไม่รู้กล้องใครเราก็วนไปถ่ายอาจจะของป้าแตนมั้ง
เอาตอนนี้ก่อนก็ได้
เออ วนไป
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้ เฟื่องฟูสมปรารถนา พรในว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย
เอาไหมแมวไหมเอาเปล่า
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตฐานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาผู้พร้อมดอกทำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีมีน้อยลูกหลานผู้สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จงเอาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน ของทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง
นาทีละครึ่ง
ขอทอ
นาทีละ ขากลับ ก็นอนกลับ
งนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
พี่แอนเขาสวย
เฮ้ยยะ
เออ แล้วก็ยิ้มด้วยนะ
เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
ไอ้คนนู้นน่ะโตไวเนาะ
เฮ้ยยะ
ลูกไอ้ไอ้อะไรนะไอ้หลานไอ้ยายดา
หลาน
ชื่ออะไรนะ
ตั้งกล้องแล้วทีนี้ เห็น เห็น
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน
เอ๊ะเดี๋ยวถ่ายหน่อยได้ไหม
ลูกขอเรียนอัญเชิ
แล้วจะไปอยู่ตรงนางรำได้ป่ะ
ญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี
ถ่ายไหม
โอ้ยน้อชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดผักบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังหมายสีตั้งย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะไว้ไว้น้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท ถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดนี้ยอดีหกห้านั่นพอโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป
ปรับได้เท่านี้
สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน
ปรับได้เท่านี้ ปรับได้เท่านี้จริง มันไม่ได้มันมันได้แค่นี้
โอ้ยนอใช่ฟังเอาทอนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามกามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นางรำรวมตัวกันเป็นแถวครับเดี๋ยวถ่ายคู่
ได้ค่ะได้
ครับถ่ายรูปนะครับกับเจ้าภาพกันก่อนนะครับ
เจ้าภาพหน่อย นะครับ
มามาให้หนูถ่ายให้ก็ได้ไม่เป็นไรมามาค่ะหนูถ่ายให้มา
เอ่อ
เอากล้องมาเลยค่ะหนูถ่ายให้
ป้าด้วยไหมครับ ป้าแตนขอเรียนเชิญด้วยนะครับ
น่าค่ะ
นะครับขอเรียนเชิญป้าแตนด้วยนะครับ อยู่ตรงไหนเนาะมาแล้วครับนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะเรียนเชิญป้าแตนนะครับให้ YouTube นะครับถ่ายรูปตรงหน้าองค์ปู่กับลุงพลใช่ไหม นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ
กดไม่ได้นะมันปิด
อันนี้ถ่ายรูปร่วมกับเจ้าภาพก่อนนะครับคุณแม่ติ๋มใช่ไหมครับ เอา เอาน้องพลอยหายไปไหนเนาะ อ๋อนึกว่ามองไม่เห็น อ่ะ
มาค่ะ
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
ถ่ายให้
นะครับถ่ายให้หน่อยนะครับ ถ่ายให้หมดนะครับถ่ายให้หมด
นะนะไม่เดี๋ยวไม่เปียกฝน ไม่ปล่อยอย่างนี้เป็นหวัดได้ง่าย
โอ้ถ่ายแบบแชะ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 เลยครับ
สาธุนะคะ สาธุสาธุนะคะ ค่ะนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสาธุสาธุบุญร่วมกันค่ะ
อ่าขอบคุณมากนะครับขอบคุณนางรำทุกท่านด้วย